นัตถิสันติปะรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี พอสมควรแก่เวลา ขยับขยายยกมือขึ้นไหว้สมาธิ คุณงามความดีบารมีของตน ตั้งจิตอันเป็นกุศลอธิษฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลว่าตาม อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ ด้วยการบำเพ็ญของข้าพเจ้านี้ มีการให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตตภาวนา บังสุกุลรวมญาติ ขออำนาจบุญกุศลนี้ จงเป็นปัจจัย นำไปสู่พระนิพพานด้วยเทอญ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรสหาย ลูกหลานทั้งหลาย สามีภรรยา พร้อมด้วยญาติมิตร ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่พากันอาศัยอยู่ ทางทิศบูรพา อาคเนย์ ทักษิณ หรดี ปัจจิม พายัพ อุดร อีสาน ทิศเบื้องต่ำ ถึงอเวจีมหานรก ทิศเบื้องสูง ถึงภวัคคพรหม ตลอดอนันตจักรวาล อันหาประมาณมิได้ ณภูมิสถาน วัดศรีโคตรคีรีแห่งนี้ ขอแผ่อุทิศให้ แก่ดวงวิญญาณ ของอดีตเจ้าอาวาส ภิกษุสามเณร ผู้อุปถัมภ์อุปถาก วัดวาอาราม พระภูมิเจ้าที่ เทพาอารักษ์ มเหสักหลักบ้าน เจ้าป่าพนาภัย พูดผีปีศาจ โมเปตมูอสุรกายทั้งหลาย จงพากันอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่าฉันทิ้งขว้างเป็นของมีค่า คนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำดำ สงสารชาวนาหน้าตาดำดำ สงสารแม่ครัวช่วยพากันทำ กับข้าวมื้อนี้มีคุณแก่เรา จะไม่ฉันข้าวเพื่อความเพลิดเพลิน จะไม่เพื่อเสริมเพิ่มความงดงาม แต่เพื่อประพฤติตามพระธรรมวินัย เพื่อระงับดับหายทุกขเวทนา เพื่อภาวนาพ้นทุกข์ถึงสุขเอ่ย ญาติโยมเตรียมกราบพร้อมกันนะ แล้วก็จะได้ไปหยาดน้ำ
ครับออกกราบเจ้าค่ะ